อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
มาร์กินโญสกองหลัง PSG มองว่าทีมตัวเองพัฒนาต่อเนื่อง พร้อมมั่นใจว่าจะดีกว่าเดิมเมื่อเข้าสู่รอบ 16 ทีม PSG บุกเสมอดอร์ทมุนด์ 1-1 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม F เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ส่งผลให้ตัวแทนจากฝรั่งเศสผ่านไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่ม เป้าหมายแรกคือการเข้ารอบในฐานะอันดับ 1 ของกลุ่ม แต่พวกเราต้องอยู่กับความเป็นจริง สิ่งสำคัญคือพวกเราผ่านเข้ารอบต่อไป จากตอนนี้ไปจนถึงรอบหน้าพวกเราจะต้องเตรียมพร้อมให้ดี และต้องดีกว่านี้ เพราะคู่แข่งสำคัญรอขวางทางอยู่ มีงานให้พวกเราทำอีกมากและการจบสกอร์ถือเป็นเรื่องสำคัญ โค้ชจะทำการวิเคราะห์รวมถึงเกมพวกเราด้วย พวกเราจะพูดถึงเรื่องนั้นด้วยกัน เป็นเรื่องสำคัญในการพัฒนาเกมนอกบ้าน มีการพัฒนาต่อเนื่องตั้งแต่เกมพบนิวคาสเซิลและมิลาน มีการพัฒนาเกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ ปรัชญาการเล่นของพวกเราคือการครองบอล เพรสซิ่งสูงและวิ่งไล่คู่แข่ง แน่นอนว่าเรื่องนั้นจะทำให้แนวป้องกันของเรามีความเสี่ยง โค้ชโฟกัสไปที่จุดแข็งของพวกเราในหลายๆเรื่อง และนั่นคือปรัชญาของพวกเรา พวกเรายังคงห่างไกลในการทำเรื่องนั้นในสมบูรณ์แบบ มีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไป แต่มันมีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องทีละน้อย วาเลนไซเอเมรี่กองกลาง PSG เผยมีความสุขกับการเข้ารอบ 16 ทีม แม้เป้าหมายเดิมคือการเป็นแชมป์กลุ่ม PSG บุกเสมอดอร์ทมุนด์ 1-1 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม F นัดสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ส่งผลให้ตัวแทนจากฝรั่งเศสผ่านไปเล่นรอบ 16 ทีมในฐานะอันดับ 2 ของกลุ่ม พวกเรามีความสุขแต่ก็รู้ว่าพวกเราสามารถทำผลงานได้ดีกว่านี้ อันดับ 1 ของกลุ่มคือเป้าหมาย แต่พวกเรามีความสุขท้ายที่สุดจบอันดับ 2 พวกเราเล่นได้ดี แต่หลายครั้งฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ บางครั้งลูกบอลไม่อยากเข้าประตู พวกเรามีโอกาสมากมายก็แค่ยอมรับสิ่งดีๆและเดินหน้าต่อไป ผมเติมเกมขึ้นไปและท้ายที่สุดบอลก็เข้าทางผม ผมพยายามทำสุดความสามารถ พยายามขึ้นสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ส่วนที่เหลือคือช่วยงานเกมรับ วันนี้โชคดีที่บอลเข้าทางผมและผมก็มีความสุขที่ทำประตูได้ พวกเราต้องการทำประตูให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่การสร้างโอกาสเป็นเรื่องสำคัญที่สุด นั่นคือสิ่งที่พวกเรากำลังทำ พวกเราจะทำงานในส่วนนั้น เราจะพยายามทำผลงานดีที่สุดทั้งในแชมเปี้ยนส์ลีกและลีกเอิง ลุยส์ เอริเก้เทรนเนอร์ PSG เชื่อว่าคงไม่มีทีมไหนอยากเจอกับทีมตัวเองในรอบหน้าอย่างแน่นอน PSG บุกเสมอดอร์ทมุนด์ 1-1 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม F เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ส่งผลให้ PSG ผ่านเข้าไปเล่นรอบ 16 ทีมในฐานะทีมอันดับ 2 ของกลุ่ม พวกเราเป็นทีมที่สร้างโอกาสได้มากมาย ต้องการทำเกมรุกอยู่ตลอด คืนนี้มีโอกาสจะแจ้ง 4-5 ครั้ง แต่ผมมั่นใจว่าเมื่อถึงเดือนกุมภาพันธ์พวกเราจะแกร่งมากกว่าเดิม พวกเรายังคงได้ไปต่อ แม้จะเข้าไปที่ 2 แต่ก็ไม่มีทีมไหนอยากเจอพวกเราในรอบต่อไปหรอก แน่นอนว่าคืนนี้ผมมีความสุขที่พวกเราเข้ารอบ แต่ผมอยากจบที่ 1 มากกว่า เล่นเพื่อชนะ 2-1 แต่ไม่ต้องการเสี่ยงมากเกินไป นั่นคือสิ่งที่ผมตะโกนบอกลูกทีมในช่วงก่อนจบเกม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทีมอยู่ในจุดเริ่มต้นของการสร้างทีม ผมชอบทัศนคตินักเตะ ศักยภาพในการต่อสู้ แม้พวกเขาจะหงุดหงิด ผมก็ชอบทั้งอารมณ์นั้นของพวกเขา ผมไม่สงสัยเลยว่าพวกเราจะพัฒนาขึ้นอีกอย่างแน่นอน สเตฟานโน ปิโอลี เทรนเนอร์เอซีมิลานเผยว่าตอนนี้เป้าหมายของตัวเองคือการพาสโมสรคว้าแชมป์ยูโรปาลีก ปีศาจแดงดำบุกชนะนิวคาสเซิล 2-1 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม F นัดสุดท้าย ทำให้มิลานจบอันดับ 3 ได้ไปแก้ตัวในยูโรปาลีกรอบเพย์ออฟ หลังจบเกมปิโอลี่เปิดเผยว่า พวกเราผิดหวังที่ต้องจบเส้นทางในแชมเปี้ยนส์ลีก พวกเรารู้ว่ากลุ่มนี้เต็มไปด้วยความยากลำบาก แต่ผมก็เชื่อว่าพวกเราสมควรได้อะไรมากกว่านี้ พวกเราควรคว้าโอกาสของตัวเองจากนัดอื่นๆก่อนหน้านี้ คืนนี้นิวคาสเซิลเล่นด้วยความเร็วของเกมที่สูงมาก แต่พวกเรายังคงอยู่ในเกมและครึ่งหลังก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ตอนนี้พวกเราจะทำทุกอย่างให้ได้เพื่อคว้าแชมป์ยูโรปาลีก คริสเตียโน จุนโตลี่ผู้อำนวยการกีฬายูเวนตุสปรารถนาจะเซ็นสัญญากับเทิร์นคอปไมเนอร์กองกลางของอตาลันตาด้วยราคาที่สูง และอาจทำให้ต้องรอไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ ม้าลายทราบดีถึงการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์หลังจากพอป็อกบาและนิโคโลฟาโจลี่ถูกแบนยาว แต่ความพยายามของพวกเขาที่จะควบคุมเพดานเงินเดือนค่าใช้จ่าย ทำให้มีงบจำกัดในตลาดเดือนมกราคมนี้ ยูเว่กำลังมองไปที่การยืมคาวิเฟลิปจากแมนซิตี้ 6 เดือน และอาจสร้างเงินทุนด้วยการขายผู้เล่นดาวรุ่งบางคน ตามรายงานจากดานิเอเล่ ลองโก้นักข่าวจากกอโชแมกาโตเปิดเผยว่าอตาลันตาต้องการเงินอย่างน้อย 45 ล้านยูโรสำหรับคอปไมเนอร์ซึ่งมันเป็นค่าตัวที่ยูเว่ไม่น่าจะเสนอให้ได้ เว้นแต่พวกเขาจะจัดการหาข้อตกลงที่เหมาะสม จุนโตลี่เชื่อว่ามิดฟิลด์ชาวดัตช์วัย 25 จะเป็นส่วนที่สมบูรณ์แบบในทีมของแม็กอาเลกรีและอาจต้องรอจนถึงซัมเมอร์จึงจะบรรลุข้อตกลงคว้ากองกลางรายนี้ ฤดูกาลนี้คอปไมเนอร์ทำไป 3 ประตู4 แอสซิสต์จาก 19 นัดที่ลงเล่นให้กับอตาลันตาเขามีความสุขดีที่แบกาโมและไม่ได้แสดงความปรารถนาที่จะย้ายทีมแม้ยูเว่จะสนใจก็ตาม